จุงกะสวัสดีสวัสดีจุงกะวังโอนกรุ๊ปคเนียสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ ลูกชาวนาเหลา อ้าวอันแรกสับ ขึ้นมาเดิมวะ ตัวสอง มันมีรอยด้วยทำไมมันไม่เดินอ่ะ ไปชนเลยครับ หนูไม่วิ่ง ไหนอยู่ใส่อีกเนาะ โอ้ดูสิครับทุกคน เดี๋ยวปิดไฟหน่อยหมอกลงเต็มเลย หมอกน้ำค้าง พิกเซอร์หมด จออับจะนับนี่ อับจะโนซีบ่เองนี่นะเนาะ พลาดอีกแล้วตัว สองสามอันแล้วครับอันที่สี่ไม่โดนแล้วครับ ประมาณ ไม้นี่เขาใส่แล้วครับ หนูมันรู้แล้ว รู้บ่วงรู้บ่วง ดูอีกสิ จะได้ โตบ่มือนี้ จะพอได้กินบ่นะครับ ตามไปดู กันเลย ยังไม่ได้แต้มสักตัวเลยทุกคน มาดูตรงนี้ใส่ไว้ตรงนี้เองนี่นะบ่วง จำได้ว่าใส่ไว้ตรงนี้ครับมันหาย บ่วงหายครับทุกคน ใส่โน่ อ๋อนี่ยังหนู เห็นแต่ไส้ อ๋อนี่ ทุกคนนี่ ครับนี่ไม้นี่ หมา พวกหมาก็แมวเลยครับนี่ ว้าวนี่ เหลือแต่ไส้เลยครับเหลือแต่ปวีนแหมเสียดายเลย นี่ทันหมาครับ หมาไปรับประทานแล้ว <laughs> เด้งได้อดเลย อดเลยครับมื้อนี้ดูสินี่มีแต่ไส้มันครับ เหลือแต่ไส้เหลือแต่ไส้ หมายนี้ไม่มีแต้มครับทุกคน กลับก็ไม่โดน บ่วงเราก็ วันนี้ โดน มีหนูอยู่ครับชนอยู่ครับแต่ หมามันเยอะ โดนอยู่ตัวหนึ่งไอ้บ่วงเราโดนอยู่ตัวหนึ่งเหลือแต่ไส้ครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อฝากติดตามนำเด้อ ช่อง ลูกชาวนาเหลาสวัสดีครับ